สวัสดีค่ะ โคเคคุณสุค่ะสวัสดีตอนเย็นนะคะ พอดีคุณสุทำเสื้อทรงจิตรลดาแขนสามส่วน ลูกค้าให้ตัดแขนถึงศอกถึงถึงศอก แล้วก็ให้ทำจากศอกลงมาเป็นงานถักนะคะสุก็เลยดีไซน์ขึ้นมานะคะ นะคะ มันก็จะเริ่มจากตรงศอกพับเราก็จะเป็นงานถักเลย แล้วก็ชายคุณสุก็ทำเรียบร้อยนะคะ นี่แขนนะคะ เป็นทรงจิตรลดาแต่เอามาตัด ตัดแขนตัดแขนถึงศอกแต่ ถ้าใส่เข้าตัวก็น่าจะสวยนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ L นะคะ หมดไหมเกือบสองม้วนนะคะ นะคะ สุก็คิดทั้งค่าเสื้อทั้งค่าไหล่หนึ่งพันบาท เพราะว่ามันเป็นงานดีไซน์นะคะ งานดีไซน์ นะคะนะคะเวลาเข้าแขนเขาก็จะมาอยู่ตรงศอกพอดี ก็จะสวยถ้าเป็นไซส์ M คุณสุก็จะลองใส่ให้ดูแต่ไซส์ L คุณสุก็จะลองให้ดูพรุ่งนี้นะคะ แต่วันนี้ก็ เหนื่อยขอพักก่อน เพิ่งเสร็จก็เลย รีวิวมาให้ชมนะคะ รีวิวให้ชมว่า โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะตามที่ต้องการเนาะ นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ